ครับวันนี้มาแนะนำ การเฮ็ดเชือกห้อย ก้นขวานนะครับห้อยเข้าหูนี้ โดยเฮ็ดเป็นปมตะกร้อนะครับปมตะกร้อ เริ่มจากเฮ็ดง่ายๆนะครับเฮ็ดเป็นเลขหกก่อนนะครับสอดเข้าไปแล้วนะครับอีกปลายด้านนึงนะครับเฮ็ดเป็นเลขเลขหก เลขหกนะครับเลขหก ครับอันนี้อยู่ด้านล่างนะครับเป็นเลขหก เสร็จแล้วอ้อมมา จับเชือกเส้นยาวนะครับจับเชือกเส้นยาว ปลายมาทาบ ตรงกลาง หูเลขหก อ้อม อ้อมทั้งสองเส้นนะครับตัวนี้อ้อมบนตัวนี้อ้อมล่างนะครับอ้อมขึ้นมา สอดเข้ากลาง สอดเข้ากลาง ปั๊บ ออกมาจะเป็นคล้ายเลขแปดครับคล้ายเลขแปด ต่อไปสิจบนะครับสิจบโดยเอาปลายสองข้างสอดเข้าหูตรงกลางตรงนี้นะครับ โดยเอาปลายเส้นล่างนี่อ้อมอ้อมกับเชือกเส้นบนตรงนี้อ้อมเส้นบนแล้วก็สอด สอดเข้าด้านล่างนะครับสอดเข้าหูนี้ ชี้ให้เบิ่งเมื่อกี้นี้นะครับตัวนี้อ้อมกับเชือกเส้นล่างนะครับอ้อมบนสอดล่างคือกันนะครับอ้อมบน สอดเข้าด้านล่างคือกัน สอดเข้านะครับเสร็จนะครับ เสร็จครับสำนีเสร็จต่อไปจัด
แล้วก็ดึง เบิ่งคือตะกร้อแน่นะครับ ปมตะกร้อนะครับเบิ่งมาจาก YouTube คือกันนะครับแต่ว่า เบิ่งเฮ็ด
แน่นนะครับ เอานะครับไปจัดอีกเทื่อนึง เสร็จนะครับ นี่ปมตะกร้อนะครับปมตะกร้อ เบิ่งก็อ่าดูดีขึ้นอีกนิดนึงนะครับถือว่า มัดธรรมดา ด้ามนี้ก็บ่ได้เสร็จครับด้ามนี้บ่ได้เสร็จ เดี๋ยวเก็บรายละเอียดนะครับ ตะไบละเอียดลงกระดาษทราย ว่าได้มีเจ้าของครับด้ามนี้มีเจ้าของ เสร็จครับแนะนำการเฮ็ด เชือกง่ายๆครับ ใช้ขวานไว้ถ้าล็อกมือ ย่ำ พันบ่ เฮ็ดให้ขวานหลุดมือ